สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อในแอปพลิเคชัน vk กันนะครับ ขั้นตอนแรกไปที่แอปพลิเคชัน vk นะฮะ กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะฮะ เราดูมุมขวาล่างสุดจะพบคำว่า Profile นะครับ กดเข้าไปครับผม หลังจากนั้นนะฮะ เราที่คำว่า Edit รอสักครู่ครับผม อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของแต่ละท่านนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลือกที่ Basic Info ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการที่ว่าเรานะฮะจะเข้าไปแก้ไขข้อมูลของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เขาก็จะบอกว่าให้ดูหลังจากนั้นดูที่ด้านบนนะครับ ให้เข้าไปที่ Edit Data นะครับ หลังจากนั้นคลิกเลือก Personal Data ครับ ก็คือข้อมูลส่วนตัวนะครับ หลังจากนั้นก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะทำการเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลก็ได้นะครับ หลังจากที่คลิกเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เขาจะแจ้งว่า your name เนี่ย change request has been sent for verification นะครับ คือการเปลี่ยนชื่อในแอปพลิเคชัน vk นะครับ จะต้องได้รับการรับรองจากตัวแอดมินก่อนนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะส่งตัว request ไปแล้วก็รอนะครับ ไม่นานก็จะมีการเปลี่ยนชื่อได้ครับ ครับผมวันนี้วิธีการสอนเปลี่ยนชื่อในแอป vk ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ